มือกู
อย่าเอามือสกปรกมาจับกูไอ้เหี้ยเมื่อคืนกูเห็นมึงเอาไปใช้จกจิ๋มอีเวนอย่าเอามาใกล้กูไอ้เหี้ยเสนียดจังไรอีส้นตีนอีเวนอีหาอีเหวอย่ามาจับอาหารให้กูกินน้องมีผัวหรือยังจ้า
พี่นั้นยังไม่มีใคร ไข่พี่ก็ยังไม่ตัดเรามาฟัดกันไหมน้องเอ๋ย
กูตัวผู้นะพี่ก็ไม่เกี่ยงจ้า
มากอดอยู่ได้ไม่กินสักทีนึงเน่าหมดแล้วทิ้งนะลูก
ไอ้เหี้ยมึงมาทำอะไรฮะกูให้น้องสีสวัสดิ์ข้างบ้านน้องเขาไม่อยู่ช่วงนี้มึงนี่มันเลวจริงกูสาเก็บไว้ให้น้องเขาอีเวนมึงซื้อไปกูใหม่เลยนะเหี้ยมันเปื้อนถังขยะหมดแล้วมามาเดี๋ยวนี้
เกิดเป็นแมวมันคู่กับกล่องอยู่แล้วอะชึบ
อุ้ยลืมไปไม่ได้ตัวเล็กเหมือนแต่ก่อนแล้วโอ้ยเออเล่นน้ำสนุกจังเลยสนุกจังเลยเอ้ยหยุดเออขอโทษครับ
กูไม่ชอบน้ำมึงรู้เปล่า
ครับพี่
หยุดเล่น
บูจะไม่ทำแล้วครับนี่มันเสียงบ้าอะไรกันวะเนี่ยฮะโอ้โห นายรู้หรือเปล่าฮะ
ไม่รู้ มันทำเหี้ยก็ไม่รู้
เอา ทอม แกมาอยู่ทำอะไรในนี่เนี่ยฮะ แกออกไปได้ยังงั้นเหรอฮะทอม แกเนี่ยมันเป็นแมวที่โง่จริงๆเลยนะโอ้ยฉันละสงสารเอาออกมาทอม
มึงรู้ว่ากูโง่
และมึงไม่มาช่วยกูเลยควายและนี่คือวิธีที่ทำให้แมวสารภาพความจริง
แกไปเที่ยวไหนมาฮะเมื่อคืนผมไปเที่ยวบ้านสีสวัสดิ์นะครับผมเดินเข้าไปในซอยเปลี่ยวๆผมก็เจอแมวตัวหนึ่งที่สีสวยๆแล้วผมก็เดินเข้าไปแล้วก็ไซคอเธอไปหนึ่งทีแต่ผมก็ลืมว่าผมตัดไข่ไปแล้วผมก็เลยไม่ได้ซี่เธอครับ
วิธีฝึกแมวยืนสองขานี่เลย
โอ้ยเหี้ยอะไรติดมึงวะเฮ้ย ถุงเหี้ยอะไรวะเนี่ยเอออยากจะเอาออกแต่มันออกไม่ได้เออต้องยืนขึ้นแบบนี้เฮ้ยเฮ้ยทำไมกูยืนเองวะเฮ้ยยืนออโต้ไอ้เหี้ยกูไม่เคยยืนสูงขนาดนี้กูกลัวความสูงเฮ้ยเอากูลงไปที่นอนกูแท้ๆมึงเข้ามาแย่งกูนอนไอ้เหี้ย
โอ้เชิญทีมออโต้อุ้ย
อาหารอาหารอาหาร
อาหารอาหาร
อาหาร
อาหารข้าว
อาหาร
ข้าว
อาหารอาหาร
ข้าวข้าว
ข้าวมาข้าวมาแล้วข้าวมาแล้วไอ้เหี้ยข้าว
หนวกหูชิบหาย
ตอนนี้ไอ้มนุษย์มันกำลังงงว่ากูทำอะไร แล้วมันก็ต้องงงอีกว่ากูทำเพื่ออะไร แล้วมันก็จะเอ็นดูกูแล้วจากนั้นอ่ะ อ่ะ ร้องเพลงเฉยเลยอ่ะ มึงต้องให้อาหารกูแล้วไอ้สัตว์ตอนเนี้ยมันกินได้หรือเปล่าวะไอ้เหี้ย กินแล้วเจ็บไม่น่ากินได้ แบบหลีกทางหน่อยจะทำความสะอาดไอ้แมวอ้วนอะไรนะว่าไงนะมึงพูดว่าไงนะหลีกทางไอ้แมวอ้วน
ไม่เจอตัวผู้มานานแล้ว <laughs> ต้องสักหน่อย <laughs> กำลังฟินแล้ว โอ้โอ๊ยถ่ายไว้ตอนไหนอะ
แต่เริ่ม
ช่างมันนะกูไม่แคร์เป็นแมว <laughs> ต่อ
ขำเหี้ยอะไรควาย ที่มึงยังทำเลยมึงสอนกูเองแท้ๆอีเวน เอาเลียหัวนมนั่น ทำทุกอย่างที่มึงทำมาอีเวน